สวัสดีครับ เพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นและท่านผู้ชม Hotel Zero One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร วี อาร์ เอ ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่มีสาระอันเป็นประโยชน์และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่นประจำวัน ศุกร์ที่ หก กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะนี้เป็นรายการถ่ายทอดสด จากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชันพร้อมกับความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่น ในความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับ เราได้นำสาระน่ารู้มาฝากอีกเช่นเคย ซึ่งจะมาคุยให้ฟังครับ เกี่ยวกับเรื่องกุศโลบาย ในการกู้ชาติ ของบรรพบุรุษ นี้แหละครับ เราก็ ต้องรู้ก่อน ว่าแต่ละชาติ แต่ละ ภาษา เกี่ยวกับเรื่องการกู้ชาติกู้กู้รบอะไรต่างๆนะครับเพื่อรักษาผืนแผ่นดิน อันเป็นที่หวงแหนของเขา เขาก็มีกรรมวิธีต่างๆมีกุศโลบายต่างๆเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาพูดก่อนครับว่า เกี่ยวกับเรื่องวันไหว้พระจันทร์ ซึ่งปีนี้วันไหว้พระจันทร์จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายนแต่นำร่องมาก่อนครับเราจะได้มาคุยเรื่องว่า กุศโลบายในการกู้ชาติเป็นอย่างไรและไปเกี่ยวข้องอะไรกับวันไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์ครับ ที่เขาทำเนี่ย ทำจากแป้งหมี่กับน้ำมันหมู แล้วก็มานวดให้เข้ากันเลยทีเดียวครับแล้วก็คลึงกันให้เป็นแผ่นซึ่งจะมีความหนาพอประมาณหลังจากนั้นก็ห่อด้วยไส้ต่างๆไส้ครับที่ใช้ทำขนมไหว้พระจันทร์นั้นน่ะก็มีหลากหลาย ชนิดหลายประเภท อาจจะเป็น ห่อด้วย ซานจากุหลาบครีมพุทราจีน ครับวอลนัท อัลมอนด์เม็ดแตงถั่วบด หรือจะเป็นไส้ครับไหว้ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยในเขตพื้นที่ถ้าเป็นของกวางตุ้ง ซึ่งเป็นภาคใต้ของจีนครับเขามักจะใส่ไข่แดงเม็ดบัวโง่ยิง เส้นมะพร้าวต่างๆส่วนไส้แบบซูโจวก็มักจะ เป็นกุหลาบครับถั่วบด เม็ดพุทราพริกกับเกลือ ซึ่งอาจจะมีการเพิ่มเม็ดสนก็ได้หรือวอลนัทเข้าไปอีก เมื่อห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำไปบรรจุครับเข้าไปในเบ้าทรงกลมที่เขาเตรียมไว้หรือจะเป็นเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นไม้ซึ่งมีลวดลายครับเป็นลายลักษณ์ต่างๆมีอักษรครับเช่น จงชิวเวอร์ปิ้ง ครับหรือชื่ออื่นๆเมื่อผ่านการอบนะครับแล้วก็บรรจุเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมที่จะ ให้รับประทานได้ เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ย ของทุกๆปีก็คือวันที่สิบห้า ค่ำเดือนแปดตามปฏิทินครับ จันทรคติของจีน ทุกๆครัว เขาก็จะต้องไปหาซื้อขนมไหว้พระจันทร์ครับมาไหว้พระจันทร์เป็นประเพณีโบราณโบราณเลยทีเดียว นานมาก พร้อมกับชมพระจันทร์จนกลายเป็นประเพณีที่สำคัญประเพณีหนึ่งครับสำหรับประเพณีรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในวันไหว้พระจันทร์นั้นน่ะ กล่าวคือที่มาที่ไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีมานานแล้ว เขามีมานานแล้วแล้วก็เกิดขึ้น ที่ เป็นกิจลักษณะนะครับหรือเป็น ประเพณีแล้วเขายึดถือกันเลยครับว่าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของคนจีน เกิดขึ้นในเมื่อยุคนั้นครับสมัยมองโก เข้ามาปกครองแผ่นดินจีนมายึดแผ่นดินจีนเลยทีเดียวแล้วชาวมองโกเนี่ย ยุคนั้นเขากดขี่ข่มเหง ทำร้ายชาวจีนอย่างโหดเหี้ยม ไร้มนุษยธรรม และในการควบคุมดูแลครับของชาวจีน เขาจะต้องส่งคนมาควบคุมอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ชาวมองโกเนี่ยก็จะส่งครับทหารของตนเนี่ยไปประจำอยู่ในบ้าน ของคนจีน ครอบครัวหนึ่งนะครับจะต้องมี ขอโทษครับต้องต้องมี ชาวมองโกลหรือทหารมองโกลครับหนึ่งคน เป็นอันว่า ครอบครัวของคนจีน ทุกๆครัวเรือนต่างๆครับต้องเลี้ยงดูทหารมองโกลหนึ่งคน ซึ่งเขามีอำนาจ นึกจะทำอะไรก็ทำได้ อันนี้แหละครับทหารมองโกลเหล่านี้ก็ยังก่อกรรมทำชั่วไปหมดเลยทีเดียวทำให้ชาวจีนเนี่ย เกิดความขุ่นเคืองคับแค้นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วจะทำยังไง อันนี้แหละครับก็จนทนไม่ได้จนมีผู้นำอยู่ท่านหนึ่ง ชื่อท่านหลิวปัวเว่น นะครับคิดวิธีได้คือ ท่านเนี่ย จะนำกระดาษครับ หรือวัสดุอะไรเนี่ยนะครับเขียนข้อความ แล้วก็สอดใส่ไปในไส้ ในไส้ขนมครับ เรียกร้องให้คนจีนเนี่ยทุกๆคน คือเมื่อถึงเวลาไหว้พระจันทร์นะครับคนจีนเนี่ยเขาจะต้องไปจับจ่าย หาซื้อขนมไหว้พระจันทร์ คนไหนทำก็ทำไป คนไหนไม่ทำเขาก็ซื้อ ตอนนี้มันสอดอยู่ในไส้ขนมทั้งหมดเลยอะครับ คนจีนทั้งหมดที่ได้ไปทั่วประเทศ เขาก็เป็นการนัดแนะกันเลยทีเดียวว่า เมื่อถึงเวลานัดหมาย ขอให้สังหารครับ ทหารมองโก ที่อยู่ประจำบ้านของตนเพราะของเราบ้านบางคนเนี่ยนะครับมีสิบคนทหารก็คนเดียวแต่เขามีอาวุธเดี๋ยวเราไม่ค่อยมีอาวุธแล้วคนจีนไม่ค่อยไปต่อสู้อะไรกับเขา ก็เลยเฉยๆแต่เมื่อ ได้ ข้อความอันนี้ครับเขาก็จะต้อง บอกต่อๆกันเลยทีเดียวแล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าในวันเพ็ญ เดือนที่แปด ทั้งนี้เพื่อให้คนจีนทั้งหลายเนี่ยนะครับไปซื้อขนมมารับประทานกันจะได้รู้ว่าวันนัดหมายคนไหนที่ทำ ก็สอดนะครับ นายนัดหมายเข้าไป ทุกคนก็ต่างก็อ่านข้อความแล้วครับแล้วก็ช่วยกันเลยกระจายข่าวนี้ออกไปเพราะว่าทุกคนก็ต้องรักแผ่นดินเกิด ใครจะไปเป็นทาสของเขามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับไม่มีชาติไหนหรอก ก็เลยกระจายแล้วเขาก็ช่วยกันทั้งประเทศครับ เหมือนกับเป็นการก่อปฏิวัติครับโดยพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวโดยนัดหมายกันคือวันเพ็ญเดือนแปด ทำให้สามารถครับโค่นล้มอำนาจการปกครองของมองโกได้ในที่สุดสำเร็จเลยครับก็ลุมครับลุมประชาทัณฑ์ ตกทั้งประเทศที่ช่วยกัน ตกลงมองโกลก็เสร็จนะครับจีนก็ถือว่าเป็นไทย เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครับแล้วก็รำลึกถึงการกอบกู้แผ่นดิน ที่ได้ประสบความสำเร็จในการกอบกู้อิสรภาพให้ พี่น้องชาวจีนทั้งประเทศครับกลับคืนสู่ อิสระครั้งหนึ่งประเพณีครับก็เลยจะต้องรับประทานขนมไหว้พระจันทร์กันในวันเทศกาลดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็น วันสำคัญวันหนึ่งเป็นวันนะครับระลึกถึงการกู้ชาติเลยเอาง่ายๆ แล้วก็สืบทอดต่อมาจนทุกวันนี้ส่วนใครจะสอดไส้อะไรจะทำอะไรต่างๆนะครับก็ ว่ากันเข้าไป ตอนนี้ ซึ่ง ส่วนส่วนอันนี้แหละครับพี่น้องชาวจีนเขาก็เลยยึดเป็นประเพณีมาไหว้พระจันทร์มาตลอดเวลาเลยทีเดียว ส่วนเป็นการฉลองรำลึก ตอนนี้เราก็ต้องมารู้นะครับว่า ประวัติเนี่ย การไหว้พระจันทร์เนี่ยทำไมเขาไหว้พระจันทร์เนี่ยเขามีความหมายเหมือนกัน การไหว้พระจันทร์เนี่ยนะครับไม่ว่าคนจีนจะอยู่ที่ไหนนะครับแห่งหนตำบลใด ก็เป็นประเพณีจะอยู่ที่ใดในโลกนะครับที่พื้นแผ่นดินเนี้ย เขาก็จะต้องมีการประเพณีรับประทาน ขนมไหว้พระจันทร์ไปด้วยสำหรับขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยครับ ในประเทศไทย เขาจะเป็นการแพร่หลายแล้วถือเป็นที่นิยมครับเขาจะทำแบบกวางตุ้งโดยส่วนใหญ่ กวางตุ้งเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่าทั้งรสชาติหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมกันมาก แล้วก็หลายปีที่ผ่านมาครับขนมไหว้พระจันทร์ที่ผลิตในไทยเนี่ย ทั้งคุณภาพ รสชาติการบรรจุ หีบห่อการทำด้วยความประณีต แล้วแถมมีไส้ต่างๆเนี่ยนะครับมากมายให้เลื่อยให้เลือกซะแล้วก็ สรุปแล้วว่าคุณภาพแล้วครับสำหรับ ขนมไหว้พระจันทร์คุณภาพของไทยเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ทีเดียวครับว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่พอมาได้ชิม ขนมไหว้พระจันทร์ที่เมืองไทยนี่ถือว่าเป็นสุดยอด แต่ราคาก็ต้องสูงตามนะครับเพราะว่าต้นทุนต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยยิ่งภาวะเศรษฐกิจอันนี้ ฉะนั้น เราก็ต้อง มานึกคิดครับว่าเออ เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยปีละครั้งหนึ่งเนี่ย คืออะไรมาอย่างไร ความหมายเขาครับ สมาชิกในครอบครัวได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันรับประทานอาหารด้วยกันภายใต้ พระจันทร์เต็มดวงอันหมายถึงครับการนำความสุขสมบูรณ์มาสู่ครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยครับถ้าของเราก็คือ หัวเทศกาลสงกรานต์ไงญาติพี่น้องก็จะต้องมาของเขาก็เหมือนกันครับเขาก็จะต้องมารวมกันอยู่นับว่ามีคุณค่านะครับอย่างยิ่งเลยในการสืบทอด วัฒนธรรม แล้วก็เผยแพร่ตลอดไปแล้วระลึกถึงตลอดเวลาครับว่า ทำไม ว่าเรา ได้ต่อสู้ เพื่ออิสระ นะครับเพื่ออิสระในการกู้ชาติกลับมาอีกจนทุกวันนี้เขาก็ยังยึดอย่างแน่นแฟ้นเลยครับ ตอนนี้เราก็มา คุย กันอีกเรื่องหนึ่งคือ ครับว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นการไหว้เนี่ยนะครับครั้งที่หกของปีของจีนเขาไหว้กันโอ้โหมากมายเหลือเกิน ประเพณีเขาขั้นตอนเยอะครับ ไหว้เป็นครั้งที่หกเขาครั้งนี้ก็ถือว่าไหว้เขาว่าตงชิวจอย ถือว่าเป็นวันศาสตร์วันหนึ่งทีเดียวครับของชาวจีนซึ่งตรงกับ วันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของจีนซึ่งตรงกับ เดือนสิบครับของไทย ส่วนปีนี้ครับตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบเก้ากันยายนที่จะถึงนี้ก็เลยนำร่องมาก่อน เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยครับเป็นเทศกาลที่ดีมีความเกี่ยวข้องกับตำนานต่างๆเรื่องดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์อะไรด้วยตอนนี้จะเอ่ยแต่ดวงจันทร์เพราะดวงอาทิตย์จะเป็นตำนานที่ค่อนข้างจะ อะไรครับดูแล้วมัน คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงค่อนข้างจะเยอะ ดวงจันทร์เนี่ยนะครับของชาวจีนเนี่ยเขาแนบแน่นกันมากเกี่ยวกับเรื่อง ฉันเอ๋อเหินสู่ดวงจันทร์ถือว่าเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากเลยทีเดียวครับแล้วก็เป็นการไหว้ครั้งที่หกของปีเรียกว่าตงชิวจอย อาจจะผิดนะครับเพราะว่า พันธุ์ไทยอาจจะใช้ เรียกภาษาจีนอาจจะผิดพลาดไปบ้างขอประทานโทษครับถือว่าเป็นศาสตร์วันหนึ่งครับของชาวจีนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ในฤดูใบไม้ร่วงครับตรงกับวันที่สิบห้าเดือนแปดของจีนเขาคำนวณตามจันทรคติแบบจีนเนี่ย แต่ก็จะตรงกับจันทรคติแบบไทยก็คือครับเดือนสิบประมาณเดือนกันยาก็คือเดือนนี้แหละที่จะมาวันที่สิบเก้าเนี่ยที่จะถึง ชาวจีนหรือคนไทยครับเชื้อสายจีนในเมืองไทยก็จะทำพิธีครับเซ่นไหว้พระจันทร์ แล้วก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิม การไหว้พระจันทร์ครับของคนจีนเป็นที่รู้จักกันดีครับในเทศกาลไหว้อื่นๆเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ แล้วก็มีการไหว้ครับเป็นแบบเฉพาะก็เลยทีเดียวเช่น ไหว้ขนมไหว้พระจันทร์ จะต้องมีพิธีเนี่ยนะครับจะต้องมีต้นอ้อมั่งมีโคมไฟมีเทศกาลต่างๆครับ เพื่อเป็นอุบายครับในการ ปลดแอกของชาวจีนเห็นไหมครับอันเนี้ยออกจากการปกครองของพวกมองโก ในคืนวันไหว้พระจันทร์ดวงจันทร์สว่างแล้วก็กลมเต็มดวงเลยครับถือว่า สวยที่สุดสว่างที่สุดครับผู้คนเขาก็เลยถือว่าดวงจันทร์เนี่ยที่กลมเปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์ของความสามัคคี เป็นความรักใคร่กลมเกลียวกันดัง นะครับจึงเรียกว่าเทศกาลนี้ว่าเทศกาลแห่งความกลมเกลียวเห็นไหมครับอันนี้ล่ะ เป็นของทางจีนเขาเป็นเทศกาลแห่งความกลมเกลียว ซึ่ง เป็นประเพณีที่ดีเพราะชาวจีนเนี่ยเขามีอะไรของเขาเยอะแยะเลยครับและถ้าเกิดมีจังหวะครับ จะอ่านจะเอาอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา มาคุยให้ฟัง ครับก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องการกู้ชาติของไทย เป็นอย่างไร เดี๋ยวมาเพิ่มเติมอีกนิดนะครับชาวจีนเขาเนี่ย แต่โบราณครับเขาให้ความสำคัญเลยทีเดียวครับในเรื่องใดบ้าง ในเมื่อพูดแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนจีนเนี่ยจะมีความเลื่อมใสศรัทธา ทางด้านพระจันทร์นะครับมาแต่โบราณทีเดียวยิ่งกว่าพระอาทิตย์อีก ถ้าของแขกเนี่ย ทางฮินดูเนี่ยเขาจะพระอาทิตย์เป็นหลักอันนี้ ของจีนเขานิยมพระจันทร์เพราะว่าความอ่อนช้อยความนุ่มนวลเพราะว่าส่วนใหญ่ครับจะออกมาประเภท เปรียบเสมือนองค์เจ้าแม่กวนอิมอันนี้แหละครับเพราะว่าความอุ่นนวลอ่อนช้อย แล้วก็เมตตา ก็เลยดูแล้วอ่อนช้อยจริงๆก็คือจะยึดถือพระจันทร์เนี่ยเป็นหลักการนับปฏิทินครับก็นับอาศัยดวงจันทร์เป็นเกณฑ์ ดังที่เรียกว่าจันทรคติ โดยมีการเพาะปลูกมีน้ำขึ้นน้ำลงชาวจีนโบราณครับจะอาศัยการดูดวงจันทร์ซะเป็นหลักเพื่อให้เหมาะสมนะครับในการทำไร่นาซึ่งต้องอาศัยหลักรวมความว่าชาวจีนแต่โบราณเนี่ยให้ความสำคัญด้านจิตใจครับ ต่อดวงจันทร์มากกว่า เรื่องอื่นๆว่ามีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งครับก็เกี่ยวกับเรื่องการทำไร่ทำนา เขาก็จะใช้พระจันทร์เป็นหลักการเพาะปลูก พืชต่างๆการเจริญเติบโตครับของพืช ไร่ต่างๆทั้งหลายเนี่ย แล้วก็มีการเพาะชำส่วนใหญ่ครับจะเป็นชาวจีนนี่จะเน้นหนักทางด้านกสิกรรมครับ แล้วก็ดูปริมาณน้ำขึ้นน้ำลงอันนี้แหละครับซึ่ง คนจีนเนี่ยจะยึดถือด้านนี้เนี่ยค่อนข้างจะมากโดยเฉพาะกสิกรรมเพาะปลูกต่างๆนะครับอันนี้จีนโบราณนะครับไม่ใช่จีนปัจจุบัน ดังนั้นจึงมองเห็นว่าดวงจันทร์ มีคุณต่อมนุษยชาติมากเลยทีเดียวครับแม้จะมี แม้ท่านแม้แต่พระจันทร์เนี่ยจะให้แสงสว่างน้อยกว่า พระอาทิตย์เพราะพระอาทิตย์เนี่ยแสดงถึงความร้อนแรงส่วนพระจันทร์ครับแสดงถึงความร่มเย็นความอ่อนไหวสบายตาสบายใจครับน่าชื่นชมอภิรมย์ต่างๆเลยทีเดียวแล้วอากาศของพระจันทร์ก็ลมพลิ้วนะครับดูพระจันทร์ไปอันเนี้ยจะทำให้ไม่ร้อนไม่หนาวอันนี้แหละครับเป็นของคนจีนตอนนี้เราก็ต้องมา คุยของไทยบ้าง ของไทยเรานะครับการกู้ชาติก็มีเหมือนกัน ในแผ่นดินไทยไม่ใช่ไม่มีครับ ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยหรือคนชาติไหนๆครับในการกู้ชาติเขาก็มี กุศโลบายของเขาแล้วก็มีภูมิปัญญาอัน ชาญฉลาดซึ่ง ไม่รู้เขาคิดได้ยังไงนะครับในการที่จะ ทำเรื่องแบบนี้ได้และเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องด้วยทุกประเทศก็มีคล้ายๆกันเหมือนกันหมดแต่ของเราล่ะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพูดนะครับว่า ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็คือหมายความว่าจะต้องมีการนัดแนะมีการวางแผนมีการประชุมกันต่างๆแล้วก็พบปะ ปรึกษาหารือกันอย่างคนจีนเขาไม่เลยเขาสั่งการตูมเลยขนมไหว้พระจันทร์ถึงเวลาเขาเผด็จศึกเลยครับม้วนเดียวจบไม่ต้องพบเลย อาศัยอ่านสารเท่านั้นเองแต่ของไทยไม่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับว่าเป็นอย่างไรซึ่งบุคคลต่างๆเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเขาก็มีแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาแค่ตัวอย่างเดียวพอครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรา ซึ่งช่วงนั้นนะครับทางประเทศไทยเสียกรุง ครั้งที่หนึ่งครับ เสียกรุงครั้งที่หนึ่งในสมัย เมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง สมัยพระมหาธรรมราชา สมเด็จพระนเรศวรครับพระองค์ท่านก็ ถูก เอาไปเป็นตัวประกัน ต้องไปอยู่ในประเทศพม่าตั้งแต่อายุยังไม่มากเท่าไหร่ครับ พระองค์เนี่ย ก็คิดกอบกู้อิสรภาพอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันไม่ได้ไปเฉพาะองค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับจะมีแต่หงทหารต่างๆเนี่ยไปแล้วก็จะมีผู้ติดตามไปส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็ต้องถูกไปเป็นตัวประกันที่พม่า ซึ่ง เราจะสังเกตง่ายๆว่า ปัจจุบันนี้ ท่านที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือที่ ศาลหรือสถูปนะครับขององค์สมเด็จพระนเรศวร ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่สังเกตง่ายๆครับ จะพบเห็น ไก่ชน ไก่ชนไทยเนี่ยแหละครับ จะสังเกตครับจะตัวเล็กตัวใหญ่อันนี้นะครับที่เห็นในภาพนะครับสำหรับท่านผู้ชม ก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันนี้อยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีครับ อยู่ที่กาญจนบุรีเดี๋ยวลืมแล้ว นะครับอยู่ที่กาญจนบุรีนี่เองตรงนี้เองใกล้ๆอันนี้คือศาลสมเด็จพระนเรศวรมีทั้งไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ หรือจะที่ไหนก็แล้วแต่ครับ จะมีไก่เป็นจำนวนมาก ตอนนี้เราก็ไม่รู้หรอกครับว่า เอ๊ะทำไม พระนเรศวรท่านชอบตีไก่หรืออย่างไร เออ ทำไมเล่นไก่ ต้องตีไก่ชน ทำไมจะต้องเอาไก่มาทำบาป แต่ของจริงนะครับหรือกุศโลบายที่แท้จริงเนี่ยคนหารู้ไหมอันนี้ของที่ ที่ทางด้านทางเหนือนะครับอันนี้ทางด้านทางเหนือก็ไก่เหมือนกันอะไรก็แล้วแต่ครับที่เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรหรือเกี่ยวกับกษัตริย์ต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ไก่เป็นหลักแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ ท่านชอบไก่หรอกแต่เป็นกุศโลบายครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นกุศโลบายอย่างไรซึ่ง เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษอันชาญฉลาดที่ใช้ เรื่องของเรื่องนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วนะครับทุกที่เลยทุกสถูปเลยต่างๆจะมีไก่มักจะมีไก่ชนเกือบทุกแห่งมากมายเลยครับตัวเล็กตัวใหญ่ตัวจิ๋วตัวน้อยเต็มไปหมด นั่นคือกุศโลบายของพระองค์ท่านครับที่ทำให้คนไทย ที่โดนกวาดต้อนกวาดต้อนไปนะครับแทนที่เขาจะอยู่รวมกันเขาไม่อยู่หรอกอยู่รวมกันได้ยังไงเขาก็ต้องไปไว้จุดนู้นบ้างจุดนี้บ้างสมเด็จพระนเรศวรก็อาจจะอยู่ในวัง คู่กับ ครับลูกของ กษัตริย์พม่านะครับอันเนี้ยพระมหาบุรชาเนี่ยจะเป็นคู่กันเขาก็จะอยู่กันพวกทางนี้ก็อยู่พวกหนึ่ง ไอ้ทหารอื่นก็ไปมุมนู้นมุมนี้เขาไม่อยู่รวมกันหรอกครับอยู่รวมกันเดี๋ยวคุยกันได้ ก็อยู่กระจายในที่ต่างๆครับซึ่ง การที่จะมาประชุมปรึกษาหารือ เรื่องกู้ชาติทั้งหลายเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียว เพราะว่ามันลำบาก พม่าก็จะต้องส่งคนและจะต้องสังเกตจะต้องสอดแทรกในการดูแลว่าพวกนี้มันคบคิดกันทำอะไรไหมอะไรต่างๆนี่ดิครับตัวเนี้ย เป็นตัวสิ่งสำคัญและเป็นอุปสรรคของทุกประเทศเขาก็แบบนี้เหมือนกันเพราะจับได้เนี่ย ความแตกเนี่ย เสร็จเลยเหมือนกันอย่างกรณีของจีนนะครับเรื่องขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยถ้ารั่วนิดเดียวครับ แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นเองความแตกหมดเลยอันนี้ก็เหมือนกันคือกุศโลบายของ บรรพบุรุษที่ชาญฉลาดมาก ตอนนี้ ก็มีทางเดียวครับว่าจะทำอย่างไร คนไทยเราก็มีไก่ชน พม่าก็มีไก่ชนเอาละไม่รู้จะทำยังไง ฉันก็เลยเอาไก่ชนไทยมามาเลี้ยงครับในกองทัพแล้วก็ในที่ต่างๆหมดเลยทีเดียว เป็นสองเรื่องครับเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ทหารผ่อนคลาย ครับยามออกศึกรบพุ่งต่างๆเพราะว่าจะต้องรอนแรมไปในที่ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนสมัยนี้ครับสมัยนี้ปื๊ดเดียวถึงแล้วเครื่องบินไม่กี่นาทีครับก็ถึงจุดหมายปลายทางแต่ สมัยก่อนต้องรอนแรมกันไปเป็นเดือนเป็นปี กว่าจะ ถึงที่หมาย ฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทหารผู้ชายทั้งนั้นผู้หญิงไม่มีครับเดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวมีปัญหา ขึ้นมาก็จะวุ่นวายอย่างระหว่างผู้หญิงผู้ชายส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะเป็นผู้ชายทั้งนั้นในการรบทัพจับศึกและชายไทยจะต้องเป็นทหารจนกระทั่งสืบต่อมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับเลยกลายเป็นระเบียบและก็เป็นประเพณีนิยมเลยทีเดียว อันนี้แหละครับท่านก็เลยให้นำไก่ชนเนี่ยเข้าไปเลี้ยงในกองทัพ พอหลังจากที่พระองค์ท่านถูก ไปอยู่ที่นู่นท่านก็เอาไก่มาเลี้ยงเอาไก่มาเลี้ยงเสร็จ ชุมชนของคนไทย ในกลุ่มต่างๆครับแต่ละจุดแต่ละมุมต่างๆเนี่ยเขาก็เลี้ยงไก่กันหมด เด็กๆก็ไม่รู้หรอกครับเด็กๆก็เลี้ยงอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็ตีไก่เพื่อความสนุกเพลิดเพลิน บันเทิงใจอาจจะมีพนันกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ ผู้ที่เป็นระดับมันสมองระดับหัวหน้าทั้งหลาย ที่ไปอยู่กับพระองค์ท่าน ถึงเวลาก็นัดแนะกันมาตีไก่ เมื่อนัดแนะกันมาตีไก่ ทางฝ่ายเด็กก็ว่ากันไปสนุกสนานฝ่ายบันเทิงก็เอากันไปสนุกสนานเฮเฮหาให้เสียงดังไปหมดเลยครับจนกระทั่งพม่าเขาก็ไอ้นี่มันไปตีไก่แล้วแน่แต่หารู้ไหมครับ พวกหัวกะทิ พวกระดับผู้ใหญ่ครับเขาก็ ไปอยู่ในกลุ่มนั้นเขาก็ไป ก็มาเหมือนกับที่เขาใช้คำว่าสุมหัวกันอันนี้แหละครับศัพท์อันเนี้ยคือสุมหัวกันก็คือล้อมรอบของ คอกไก่หรือเวทีไก่ครับก็เนี่ยสุมหัวกันเพราะมองแต่เห็นแต่หัวนะครับมองได้ไม่เห็นตัวเลยอันนี้แหละครับแล้วก็ปรึกษาหรือกันคุยกันในหมู่เฉพาะ ระดับ ผู้ที่ มีการตัดสินใจต่างๆในการวางแผนต่างๆปรึกษาหารือกันไป อันนี้แหละครับกองเชียร์ก็เชียร์กันไปโดยเขาไม่มีใครรู้เรื่องเลยว่าที่คุยเนี่ยคุยเรื่องอะไรนึกว่าตีไก่ เด็กก็ไม่รู้นะครับเด็กตัวเล็กๆอะครับเด็กไม่ใช่เด็กเล็กๆอะก็คือ พวกคนไทยธรรมดานะครับที่ไม่ได้เป็นมันสมองหรือไม่ได้เป็นแม่ทัพที่ไปอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็ตีไก่ไปแต่คนที่เป็นแม่ทัพคนที่ร่วมให้คำปรึกษาหารือที่คุมกำลังทั้งหลาย เขาก็มาประชุมวางแผนกันว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยแล้วตีไม่ได้ตีวันเดียวนะครับตีกันอยู่เรื่อยๆ จนชินฉะนั้นโอกาสที่จะมีการพบปะหารือกันเนี่ย ค่อนข้างจะมากและก็วางแผนได้เต็มที่ อันนี้แหละครับคือ กุศโลบายของ กษัตริย์ไทย ที่ได้วางแผนแล้วองค์อื่นๆต่างๆก็มีเหมือนกันครับในการวางแผนแบบนี้ ซึ่ง ทำให้ ประเทศชาติเรานะครับก็มี หลังจากที่วางแผนแล้วอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับจนกระทั่ง ในที่สุดครับ ก็ ส่ง นะครับทางด้านนะครับหลังน้ำซีโนทก ประกาศไม่ขึ้นเลยเมื่อพร้อมแล้วแกร่งแล้วเนี่ยนะครับไม่ขึ้นเลยทีเดียวกับ พม่าประกาศอิสรภาพได้เลยทีเดียวอันนี้แหละครับก็เป็น ไก่เนี่ย เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของไทย ของจีนเขา ก็คือขนมไหว้พระจันทร์แต่ของไทยครับใช้ไก่ประเทศอื่นๆเนี่ย ก็มีแต่ไม่ได้ยกตัวอย่างมาเราเปรียบเทียบให้ดูครับว่า ไม่ใช่ เรื่องเล่นๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ข้อเท็จจริงกันว่าเอ๊ะไปว่าท่านว่าท่านตีไก่ แล้วในสถานการณ์เช่นนั้น คงจะ ไม่เอาความสนุกเพลิดเพลินแล้วครับและอยู่ในกองทัพเนี่ยพระองค์ท่านต้องนำทัพตลอดนำทหารออกลุยตลอดเลยทีเดียว แล้วจะไป นะครับบันเทิงเริงรมย์ทรงพระสำราญเกี่ยวกับการตีไก่เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าพระองค์ท่านปกครองทหารพระองค์ท่านเนี่ย เยี่ยงนักรบถ้าผิดโทษหนักสั่งประหารปุ๊บทันทีเลยเพราะสมัยก่อนยังเป็นสมบูรณาสิทธิยาสิทธิราชครับสั่งประหารได้ทันที ซึ่งอันนี้แหละครับ เป็น ความ ฉลาดนะครับรอบคอบแล้วก็รอบรู้ ก็เป็นหนึ่งในนะครับขบวนการยุทธศาสตร์นะครับในการรบชนิดหนึ่งเหมือนกันในการวางแผน ซึ่งคนไทยก็ไม่แพ้ ชาติอื่นๆเหมือนกันครับถ้าทำจริง แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆเนี่ยจะทำให้ประเทศชาติครับรอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆได้ วันนี้ท่านก็ นะครับได้ความรู้พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าทางด้าน ขนมไหว้พระจันทร์ก็กู้ชาติ ทางด้าน ไก่ชน ของสมเด็จพระนเรศวรก็วางแผนในการกู้ชาติได้สำเร็จเช่นเดียวกัน นะครับเป็น สองเรื่องสองราว ซึ่ง เป็นสิ่งที่ เราน่าจะนะครับจดจำแล้ว พี่น้องชาวจีนที่อยู่ในไทยอย่าลืมนะครับวันสำคัญสิ่งสำคัญถ้า ไม่มีวันไหว้พระจันทร์ โอกาสที่จะเป็นชาติจีนเนี่ยหรือท่านจะเกิดความภาคภูมิใจเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันเพราะไม่งั้นก็จะต้องเป็นขี้ข้าเขาตลอดเหมือนกัน ของเราก็เหมือนกันครับ ก็จะต้องระลึกถึงพระคุณขององค์พระมหากษัตริย์ต่างๆ ที่ได้สละ เลือดเนื้อชีวิต เพื่อแผ่นดินแม้แต่องค์ สมเด็จพระนเรศวรเองครับพระองค์ท่านก็ไม่ได้สิ้นพระชน ในบ้านในเมือง ในเมืองหลวงอันศิวิไลพระองค์ท่านไม่เคยเลย ไปอยุธยาแค่ประมาณสองครั้งเท่านั้นเองที่เหลือครับอยู่ข้างนอกหมดเลยถ้าท่านกู้ชาติไม่สำเร็จ ท่านไม่กลับ พระนครศรีอยุธยาส่วนใหญ่จะอยู่พิษณุโลกอยู่เมืองนู้นเมืองนี้อะไรตลอดนะครับแล้วพระองค์ท่านก็ไป สิ้นพระชน นะครับที่เมืองแหง หรือเมืองหางอะไรเนี่ยนะครับอันเดียวกันแล้วแต่จะเรียกภาษาไทยภาษาพม่าอันนี้แหละครับ ตายในป่า เยี่ยงนักรบคิดดูแล้วกันครับว่า เสียสละขนาดไหนเพื่อให้แผ่นดิน มีให้พวกลูกเราเนี่ยครับอยู่กัน เห็นไหมครับอันนี้แหละครับโปรดระลึกไว้ ว่าพระคุณของทุกๆพระองค์นะครับเท่านี้แหละครับซึ่ง เราภาคภูมิใจมาก เราเราจะพบกันใหม่ครับ คราวต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับเจ็ดสิบสามครับ